สวัสดีครับ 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 ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ สวัสดีครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์แปดสอง นะครับ ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์ นะครับ ศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์ ครับ ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์ นะครับ ช่องทางการติดต่อร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ รับเช่าบูชาพระเครื่องวัตถุมงคลยอดนิยมทุกชนิดนะครับ แอดไลน์ไปที่ที่เบอร์ ศูนย์แปดสอง นะครับ ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์ ครับ รับจัดหาพระเครื่องนะครับ วัตถุมงคลยอดนิยมทุกชนิดนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ จะซื้อจะขาย หรือจะให้ จะให้หานะครับ นี่ครับ ช่องทางเบอร์นี้นะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ จะซื้อผมจะขายผมก็แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ ศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์ นะครับ รับซื้อพระเครื่องนะครับ วัตถุมงคลยอดนิยมทุกชนิดนะครับ ครับ ก็วันนี้ผมก็มีพระเครื่องนะครับ พระเครื่องดีๆนะครับ มานำเสนอเช่นเคยนะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานหรือวัดคงคารามนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับ เป็นรุ่นปืนแตกปีสองแปดนะครับ นี่ครับ รุ่นปืนแตกปีสองแปดนะครับ พิมพ์ไตรมาสแจกกรรมการนะครับ หรือนี่ครับ ซึ่งเป็นพิมพ์นิยมนะครับ คล้ายๆกับพิมพ์เสียนเสียนเสียนโตครับ คล้ายๆกับพิมพ์เสียนโตประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อเงินปืนแตกครับนั้นพุทธคุณยอดเยี่ยมนะครับ ยอดเยี่ยม ทางด้านคงกระพันนะครับ มหาอุดนะครับ หยุดปืนคุ้ม คุ้มครองหนังครับ เป็นของดีให้คุ้มครองตัวนะครับ ดังชื่อนะครับ เป็นของดีที่ ที่ดังเงียบดังลึกนะครับ ที่ทุกคนรู้ซึ้งกันนะครับ ประสบการณ์หลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ เด่นด้านคาดแคล้วนะครับ และคงกระพันโชคลาภครอบคลุมครอบจักรวาลประมาณนี้นะครับ ใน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 ข้อมูลเขากล่าวไว้ว่าแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ปืนแตกนะครับจะจัดสร้างปีสองแปดนะครับนี่ครับพ่อเงินพิมพ์ปืนแตกจัดสร้างปีสองแปดนะครับนี่ครับสวยเดิมเลย คล้ายๆเสียนโตนะครับ พิมพ์นี้คล้ายๆจากคล้ายๆเสียนโตนะครับ ปีสองแปดเนื้อจัดจ้านมากครับ เนื้อจัดจ้านมาก เนื้อจัดจ้านมากนะครับ น่าจะผสมทองนะครับนี่ครับ มีคราบทองทองติดอยู่นะครับ น่าจะผสมนะครับ เนื้อมวลสารนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยเดิมเลยพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ นี่ครับ พร้อมกล่องเดิมเลย พิมพ์ปืนแตกนะครับ พิมพ์ปืนแตกพร้อมกล่องเดิมเลยครับ ปีสองแปดนะครับนี่ครับ พิมพ์ปืนแตกปีสองแปดครับ ให้ดูองค์ พร้อมกล่องเดิมเลย นี่ครับ พิมพ์จะเป็นพิมพ์เดียวกันหมดนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ปืนแตกนะครับ สวยเดิมเลยพระบอกได้เลยว่าสวยเดิมเลยเป็นพิมพ์ปืนแตก ครับเนื้อหาจัดจ้านมากครับเป็นไงเนื้อหาจัดจ้านมากครับจัดสร้างปีสองแปดนะครับจัดสร้างปีสองแปดนะครับ เนื้อหาจัดจ้านมากครับเนื้อหาจัดจ้านมาก แบ่งบูชาองค์ละเก้าร้อยบาทนะครับแบ่งบูชาองค์ละเก้าร้อยบาทนะครับ เนื้อหาจัดจ้านมาก เนื้ออมเขียวนะครับ แบ่งบูชาองค์ละเก้าร้อยบาทนะครับของดีนะครับพระดีปีลึกนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานหรือวัดคงคารามนะครับรุ่นปืนแตกปีสองแปดนะครับปีสองแปดนะครับ พุทธคุณรอบด้านประสบการณ์ปืนแตกเด่นเรื่องคาดแคล้วและคงกระพันนะครับโชคลาภ ครอบจักรวาลประมาณนี้นะครับนี่ครับ แบ่งบูชาอยู่องค์ละเก้าร้อยบาทนะครับ แบ่งบูชาองค์ละเก้าร้อยบาทนะครับเนี่ยครับ พร้อมกล่องเดิมเลย มีบริการเก็บเงินปลายทางครับจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมีแบ่งแค่หกองค์เท่านั้นนะครับ มีแบ่งแค่หกองค์เท่านั้นนะครับ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ องค์ละเก้าร้อยบาทนะครับ เนื้อหาจัดจ้านมากครับเนื้อหาจัดจ้านมากปีสองแปดนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ปืนแตกพร้อมกล่องเดิมเลย พร้อมกล่องเดิมเลย หนึ่งองค์ไปพร้อมหนึ่งกล่องนะครับเก้าร้อยบาทครับ โอเคนะครับ พระสวยเดิมทุกองค์เลยช่องทางการติดต่อก็ศูนย์แปดสองนะครับ ศูนย์เจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดสองศูนย์นะครับศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์นะครับ ร้านพระเครื่องดวงดียินดีให้บริการนะครับฝากไว้ด้วยนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ปืนแตกนะครับองค์ละเก้าร้อยบาทนะครับพุทธคุณรอบด้านนะครับ พุทธคุณรอบด้านเด่นในเรื่องคาดแคล้วคงกระพันนะครับแล้วก็โชคลาภ ครอบจักรวาลนะครับประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ปืนแตกนะครับเก้าร้อยบาทครับจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับโอเคครับ